ครับอันดับอันดับถัดไปจะ test ที่แกน Z นะครับ ตรงแกน Z เนี่ย มันจะต้องต้องมีอุปกรณ์เสริมถ้ามีกระจกช่วยด้วยนะครับผม มันเรามองไม่เห็นว่า แสงมันออกตรงไหนนะครับ ก็เอากระดาษกาวแปะเข้าไปนะครับ ที่ปากกระบอก นะฮะ พอได้เสร็จก็ เราก็กด test ดูนะครับ ไม่ต้องเอาไม่ต้องจ่อเข้าไปนะครับบางทีแสงมันสะท้อนโดนเรานะครับ ยิงดูนะครับ นี่เรายิงดูแล้วนะครับ เราก็สังเกตว่ารูออกมันออกมาไหมนะครับ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่า นะครับ อันนี้คือแสงออกมา อันนี้ยังยังไม่ติดปลายกระบอกนะครับ หรือเราจะแปะริมๆก็ได้นะครับ แปะจะได้ดูง่ายๆนะครับ แปะไม่ต้องเต็มแผ่น นะครับ แปะ แปะแบบนี้ครับ แล้วก็ลองยิงดูนะครับ อันนี้แสงผมลงมา ลงมาที่ปลายกระบอกเยอะไปนิดนึง ต้องตั้งใหม่ แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ตั้งแสงแกน Z นะครับเครื่องนี้ นะครับ อันนี้ อันนี้ของผมนี่ติด เกือบติดปลายกระบอก มันลงมาปลายเยอะนะครับ ตรง ตรงจุดเนี้ยครับ จุดตรงเนี้ย